ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีไม่เอาบางปูนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ย ช่อง YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพ่นสี เจ้าชาลีนะครับ ไปได้ซื้อสีมาแล้วนะครับ นี่ครับสีสีแดงครับ เค สามศูนย์ นิปปอนบีล็อก ซื้อสีแดงนะครับ แต่ผมรองพื้นสีเทานะครับ เวลาพ่นสีออกมามันก็จะเป็นสีชมพูนะครับ จะเป็นสีชมพู ไม่เป็นไรนะครับ สีชมพูก็สีชมพูนะครับ นี่ครับ สีชมพูเข้ากับหน้าตาผมครับ เข้ากับหน้าตาผมครับ สีชมพู เป็นสีชมพู ดูไปดูมามันก็สวยเหมือนกันครับ นี่นะครับสี ประมาณนี้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ จะแดงก็ไม่แดง จะแดงก็ไม่แดง ชมพูเข้มๆ <coughs> พอได้ พอได้ เป็นไงล่ะพี่น้องคืออยู่บ่ พอจะไปเป็นสางสีได้น้ำเขาอยู่บ่ นี่นะครับสีที่ซื้อออกมาสีแดงนะครับ เงาแวบ ยังไม่ลงแลกเกอร์นะครับ ความเงานะครับ เงาตาแตก ลืมตาไม่ขึ้นตาแตกเลยนะครับ เหลือข้างหนึ่งนะครับ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ตอนแรกนึกว่าจะออกชมพูครับ พ่นไปพ่นมาก็ แดงสดนะครับ แดงประกายเงินนะครับ ยังไม่ลงแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวค่อยลงแลกเกอร์นะครับ สดสดสด ครับก็ชุดสีก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปก็ จะเป็นชุดล้อ จะประกอบนะครับต่อไป จะเริ่มประกอบนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับชาลีโบราณซิ่งนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างบอม ยีราฟซิ่งท่าตูมนะครับ เป็นช่องเล็กๆฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ